สวัสดีครับ มาพบกับ SELF Online Optical กันอีกแล้วครับผมวันนี้จะมารีวิวแว่นกันแดด Ray-Ban ครับผมซึ่งเป็นแว่นกันแดดสไตล์ที่ค่อนข้างล้ำยุคแล้วก็โดดเด่นมากๆ ซึ่งใครที่ชอบแว่นใหญ่ๆ ให้ลุคเวอร์ๆเด่นๆ จะแนะนำเป็น 2 รุ่นนี้เลยครับผม แต่ก่อนอื่นการที่เราจะได้แว่นกันแดดของ Ray-Ban สิ่งที่เราควรต้องมีก็คือ ใบรับประกันสินค้าครับผม ถ้าใครที่ซื้อแว่นกันแดดหรือกรอบแว่น Ray-Ban แล้วไม่มีใบรับประกัน ควรชั่งใจครับผม ควรหยุดก่อน ก่อนซื้อแว่นกันแดด Ray-Ban หรือกรอบแว่น Ray-Ban ก็ตาม ลูกค้าสอบถามทางร้านก่อนว่ามีใบรับประกันให้ไหม ถ้ามีก็สามารถซื้อได้สบายใจได้ในระดับหนึ่ง เพราะก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าถึงแม้จะมีใบรับประกัน แต่ใบรับประกันก็สามารถปลอมกันได้ สิ่งที่เราจะสามารถเช็คได้ ซึ่งนั่นก็คือโค้ดตรงนี้ครับผม ซึ่งด้านบนจะเป็นรูปแบบเก่า ส่วนด้านล่างจะเป็นรูปแบบใหม่ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเพียงแค่ว่ามีการเพิ่มรูปตัวแว่นเข้าไปแค่นั้นเอง แต่การเช็คได้เหมือนกันตามคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำเอาไว้แล้วเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปครับผม เมื่อเพื่อนๆเช็คได้แล้วเลขตรงตามข้อมูลตามนี้ก็สามารถสบายใจได้เลยว่าสินค้าของเราที่เราซื้อไปเป็นของแท้แน่นอนครับผม ส่วนถ้าใครที่ไม่อยากต้องมาเช็คอะไรให้วุ่นวายแบบนี้ แนะนำซื้อกับเซลฟ์ครับผมช็อปของแท้ช็อปด้วยความมั่นใจต้องช็อปที่ SELF Online Optical ครับผม มาเริ่ม unbox กันได้เลยครับผม กับแว่นกันแดด Ray-Ban รุ่น Wing RB3597 ครับผม แกะกล่องออกมาสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ก็คือซองแว่นหนังครับ และก็ใบราคาครับผม เปิดออกมาก็จะมีเป็นตัวแว่น แล้วก็มีเป็นคู่มือแล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์ครับผม มาต่อที่รุ่นถัดไปครับผม กล่องแว่นจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่จากตัว Wing ตัวแรกครับผม เพราะว่า Wing รุ่นนี้ขนาดของเลนส์จะค่อนข้างใหญ่กว่าครับผม ซึ่งนั่นก็คือรุ่น Wing 2 หรือรหัส RB3697 ครับผม แกะกล่องออกมาสิ่งที่เราจะได้ก็คือซองแว่นหนังครับ และที่สำคัญต้องมีใบราคาครับ แกะออกมาเหมือนกันเลยครับ ตัวแว่นคู่มือแล้วก็ผ้าเช็ดครับผม ตัวแรกจะเป็น Rayban Wings ตัวที่ 2 จะเป็น Rayban Wings 2 ครับผม ซึ่งลักษณะของ 2 รุ่นนี้จะมาเป็นเลนส์ชิ้นเดียวกันเลยครับผม พอใส่แล้วจะให้อารมณ์เหมือนว่าเรากำลังใส่แว่น VR อยู่จะค่อนข้างล้ำมากครับผม ข้อแตกต่างของ 2 รุ่นนี้ที่จะเห็นได้ชัดเลยก็คือทรงเลนส์ครับผม โดย Wings จะเป็นลักษณะที่มีความมนคล้ายกับทรง Aviator ส่วน Wing 2 จะมีความเหลี่ยมมากกว่า และก็ขนาดเลนส์ที่ค่อนข้างใหญ่กว่านั่นเองครับผม สิ่งแรกที่เหมือนกันเลยก็คือแป้นจมูกครับผม ซึ่งจะเป็นวัสดุซิลิโคน ซึ่งเชื่อมกันเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ และที่เลนส์ก็จะมีการประทับโลโก้เอาไว้ ซึ่งอย่างรุ่นนี้ก็จะเป็น Wings Wings 2 และส่วนที่เป็น signature ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโลโก้ Ray-Ban ตรงนี้ครับ ขาแว่นสลักโลโก้ Ray-Ban ทั้งสองข้างครับ บนสะพานแว่นจะเขียนว่า Ray-Ban Made in Italy ครับ และแว่นกันแดด Ray-Ban จะต้องมีสลักเลเซอร์ RB เอาไว้เสมอครับผม ส่วนแว่นที่นำมารีวิว รุ่นนี้เลนส์จะเป็นสีน้ำตาลจะค่อนข้างเหมาะสำหรับการใส่ขับรถจะค่อนข้างโอเคเลย เพราะว่าโทนสีจะค่อนข้างสว่างครับผม ส่วนรุ่นนี้เลนส์จะเป็นสี dark green ครับผมจะไม่ใช่สี G15 Green รุ่นนี้จะไม่มี G15 Green ครับผมจะเป็นคนละโทนสีกัน ซึ่งโทนสีแบบนี้จะมีความใกล้เคียงกับสีสันจริงมากครับผม ข้อควรรู้สำหรับคนที่คิดจะเล่นแว่นรุ่นพวกนี้ครับผม ข้อแรกเลยพอได้ใส่ครั้งแรกแล้วหลายต่อหลายท่านจะเกิดอาการมึน เพราะด้วยความที่เลนส์มีความโค้ง หลายท่านคงเคยเป็นเวลาที่ใส่ face shield ครับผม แต่อาการเหล่านี้จะเป็นแค่แป๊บเดียวครับ รอให้ดวงตาปรับเข้ากับเลนส์ให้ได้ก่อน จากนั้นก็สามารถใส่ได้อย่างสบายตาแล้วครับ ข้อสังเกตถัดมาวัสดุเลนส์ไม่ใช่กระจกครับผม แต่เป็นพลาสติก บางท่านเลยรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างก๋องแก๋ง ซึ่งอยู่ที่ความพึงพอใจแต่ละท่าน เพราะเลนส์พลาสติกอะคริลิกพวกนี้ก็จะมีจุดเด่นก็คือน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาครับผม ข้อต่อไป หยิบจับใช้งานค่อนข้างยากครับผม หลายท่านคงเคยถนัดกับการหยิบแว่นโดยการหยิบที่สะพานจมูกแว่นใช่ไหมครับ แต่รุ่นนี้เนื่องจากไม่มีสะพานจมูกที่เป็นส่วนที่สามารถหยิบจับได้ เพราะเป็นเลนส์ชิ้นเดียวกันเลย ดังนั้นการจะหยิบจับเลยจะค่อนข้างลำบาก จะเป็นคราบนิ้วมือได้ค่อนข้างมากครับผม แนะนำการหยิบแว่นพวกนี้โดยการจับที่ขอบแว่นครับผม ส่วนข้อดีที่สังเกตได้ชัดเลยก็คือความเท่ ความล้ำยุคที่ไม่เหมือนใคร เหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ และน้ำหนักที่เบาไม่หนักเหมือนกับวัสดุเลนส์กระจกครับผม ท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook SELF Online Optical และ LINE SELF Online Optical ครับผม ย้ำอีกครั้งช็อปของแท้ช็อปด้วยความมั่นใจต้องช็อปที่ SELF Online Optical สวัสดีครับ